ฝาสีเหลืองทองเนาะค่ะเนาะ เฮาปริมาณที่จะให้น้องงัวเฮากินเฮาก็ หนึ่งฝาต่อน้ำนี่แหละค่ะเทลงไปแต่ถ้าเกิดงัวตัวใหญ่เฮาก็ผสมอีกครึ่งฝา นี่ค่ะ คนคนคน มันจะบ่มีกลิ่นฉุนกลิ่นอันนี้แห้งนะคะงัวเขาจะกินน้ำได้หลายนี่ค่ะหลังจากหันงัวจะมากิน อันอยู่นี่นี่บ่เกินมื้อแลงก็เบิดค่ะ ค่ะงัวกินดีอีหลีบ่เกินมื้อแลงนี่เขาก็กินเบิด ก็จะให้กินซุมื้อแบบนี้ ยามมื้อเช้านี่สิเทไว้จังซี่ อันตกแลงมานี่เขาเข้าคอกเขาก็จะมากินน้ำก่อน คือเฮาหยอดไปยามมื้อเช้าเทคนิคการว่างัวนี่มาแต่ไกลมาแต่ทงแต่หน้าไกลๆนี่มันสิหิวน้ำก่อนล่ะค่ะเขาคอกมันสิเร่งกินน้ำก่อนเพราะว่ามันเมื่อย มันก็เป็นเหตุผลที่เฮ็ดให้งัวเทคนิคเป็นเทคนิคในการเลี้ยงงัวให้งัวกินน้ำดีกินน้ำเก่งแล้วก็เฮามี สินค้าผลิตภัณฑ์ที่ช่วย ในจุดนี้ได้ดีนำนะคะ